กลายเป็นดราม่าเดือดต่อเนื่องมาหลายวันจริงๆครับ เมื่อลูกทุ่งสาวตั๊กแตนชลดา โพสต์ฟาดเดือดถึงกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่ง ที่เข้าข้างเพื่อนแบบหลับหูหลับตา ไม่สนว่าเพื่อนจะผิดหรือถูกทำให้หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่จ๊ะนงผณี และเพื่อนสนิทเอ็มวิทวัสต่อมานักร้องสาวจ๊ะนงผณีออกมาตอบโต้และไลฟ์สดแจงทุกประเด็น พร้อมกับฟาดแรงท้าตั๊กแตนชลดา งัดหลักฐานเจอกันที่โหนกระแสได้เลย พร้อมบอกว่าถ้าเกลียดกันต่อไปก็จะไม่ไหว้
แตนเคืองเอมจริง เพราะอันนี้จากที่พี่ท็อปพูดบอกจ้านะคะ เพราะแตนบอกว่าแตนมีแชทลับ ที่เอมไปด่าแตน ที่เอมไปด่าแตนในแชทลับกลุ่มเก้งฟางชนีกระเทย และมีคนแคปไปให้แตน แตนมีแชทลับนั้น พี่หนูกับพี่ เราไม่ได้ทะเลาะกัน หนูจะไปเสี้ยมคนอื่นว่ายังไง และคนที่พี่บอกว่าหนูไปเสี้ยมอ่ะ พี่เอาคนนั้นมาเลย อย่าพูดคำว่าเขา เขาคือใคร คือใคร เอาชื่อมาเลยพี่ ต่อจากนี้หนูก็จะไม่ยุ่งกับพี่เลย ต่อจากนี้หนูเจอพี่ชัดเจนนะคะ หนูไม่ไหว้
ด้านตั๊กแตนออกมาไลฟ์สดโต้กลับแบบเดือดๆและฟาดกลับว่าอีกฝ่ายไม่เคยว่าอยู่แล้ว เชิญเกลียดตามสบาย
พูดบนเวทีพูดใส่ไมค์
พูดใส่ไมค์บนเวทีเลยบอกว่า
บอกว่า บล็อกเกอร์ประสานงานยังไงหรอ ให้ศิลปินคนอื่นมาแซงคิว โทษนะคะ ดูค่ะคุณดูนะคะ แหกตาดูด้วยค่ะ ว่าคิวใครหนึ่งสองสาม
แล้วเกี่ยวอะไรกับเอม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอมเลยนะคะ
งานนั้นเอมไม่ได้ไปค่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอมเลยแล้วการที่ครูชาติโพสอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเอมเลยค่ะหัวทองหัวทองอะไรไม่เกี่ยวกันเลยค่ะตัดเอมออกไปเลยค่ะไม่เกี่ยวกับเอมค่ะ
ใช่ ไม่เกี่ยวนะคะ บอกตรงนี้เลยว่าไม่เกี่ยวนะคะคือแดนเซอร์เนี่ยเขาที่เขาโพสต์ว่ามีหัวทองเนี่ย
อืม
คนหัวทองเต้นอยู่ในงานวันนั้นนะคะ
อืม
แล้วเขาก็จะจะอยู่ด้วยกันในกลุ่มนั้นนะคะ
อืม
คนนั้นไม่ใช่เอมนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนสงสัยว่าทำไมต้องเกี่ยวกับเอมหรืออะไรแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับเอม
อืม
เอมไม่ได้ไปงานนั้นด้วยนะคะ
อืม
หัวทองแดนเซอร์คนนั้นเขาจะรู้ตัวดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเขาทำอะไรลงไป
อืม ใช่
นั่งจิบไวน์แล้วก็แบบทำเป็นเหมือนแบบเบะปากหาเราอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดมันไม่เดือดจริงนะคะครูชาติอะไม่โพสต์
ทุกคนก็มีหูมีตาหมดแหละเออแล้วแล้ว
งั้นงั้นครูชาติไม่โพสต์แน่นอนนะคะ
นี่น้องเมาจนลืมทุกอย่างเลยเหรอลืมว่า ไม่เคยไหว้พี่ ลืมว่าแล้วแล้วแล้วพูดแล้วพูดเออไม่เคยไหว้พี่ไม่พอแล้วพูดในไลฟ์ด้วยว่าไหว้พี่แตนทุกครั้งเกลียดก็เกลียดเชิญเกลียดพี่ได้ตามสบายนะคะดีค่ะจะได้ไม่เดินสวนกันแล้วก็ไม่ได้หายใจรดต้นคอใส่กันนะคะพี่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณทุก support ที่ support แตนที่เข้าใจแตน
โดยสาเหตุของการทะเลาะกันครั้งนี้ชาวเน็ตได้สรุปมาจากคิวที่ขึ้นงานการแสดงระหว่างสามคนคือลำไยไหทองคำจ๊ะนงผณีและตั๊กแตนชลดาโดยเบื้องต้นลำดับคิวการแสดงคือหนึ่งจ๊ะนงผณีสองตั๊กแตนสามลำไยไหทองคำแต่ทางลำไยได้มาขอจ๊ะนงผณีขึ้นก่อนเพราะมีงานต่อแต่ทางเจ้าภาพและผู้จัดไม่ประสานงานคุยกันดีๆทำให้ตั๊กแตนที่ไม่รู้เรื่องอะไรตามแผนคือชั้นคิวที่สองก็คือต้องสองจ๊ะที่ให้คิวลำไยไปก็คิดว่าตอนแรกชั้นคิวหนึ่งให้ลำไยตัวเองก็ต้องคิวที่สองที่ต่อลำไยทำให้ชาวเน็ตออกมาจี้ให้เจ้าภาพและผู้จัดออกมาชี้แจงดราม่าเรื่องนี้ด่วน จนกระทั่งมีชาวเน็ตท่านหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าผมอยู่ในงานวันนั้นด้วยขอยืนยันว่า หนึ่ง คุณจ๊ะพูดบนเวทีว่าโบรกเกอร์จัดงานอย่างไรให้มีคนมาแซงคิว ทำไมคุณจ๊ะไม่พูดถึงตรงนี้ครับ สอง ทุกคนในงานยืนยันได้ว่าเห็นคุณจ๊ะนั่งอยู่กับเจ้าภาพและคุณตั๊กแตนนั่งอยู่ด้วยทำไมคุณจ๊ะบอกว่าไม่พบหน้าคุณตั๊กแตนเลยในงานและตอนนั้นคุณจ๊ะนั่งดื่มไวน์ด้วยคนเห็นกันทั้งงานเรื่องอื่นๆผมไม่ทราบแต่สองเรื่องนี้คนเห็นกันทั้งงานครับและได้ยินที่คุณจ๊ะพูดบนเวทีนะครับเผื่อคุณจ๊ะจะลืม จากนั้นก็มีชาวเน็ตสองเข้ามาออกความคิดเห็นถึงเรื่องที่ชาวเน็ตหนึ่งออกมาบอกว่าอยู่ในงานและพูดเอียงไปทางตั๊กแตนว่าอันนี้เราเห็นเมื่อคืนแล้วไปคอมเมนต์อยู่ประเด็นเขาพูดว่าคนในงานเห็นเยอะแต่เราตามดราม่ามาทั้งไลฟ์ทวิตเตอร์ไม่เจอคนพูดเลยซึ่งคือแปลกมากป่านนี้รถทัวร์เปลี่ยนทิศและแล้วตั๊กแตนก็ไม่ได้บอกตรงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันยิ่งงงหนักกว่าเดิมแบบใครก็พูดได้ปะหรือเจ้าของงานต้องออกมายืนยันแล้วไหมงานนี้ทำเอาชาวเน็ตจากเดิมที่พารถทัวร์มาลงตั๊กแตนเริ่มย้ายข้างออกมาจี้ให้จ๊ะนงผณีออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยพร้อมกับจี้ให้ทางเจ้าภาพออกมาแจงดราม่าดังกล่าวอีกด้วยและล่าสุดจ๊ะนงผณีไม่ได้ให้รอนานได้ออกมาชี้แจงโต้กลับชาวเน็ตกับข้อความฟาดชัดเจนที่ว่าเอาคนที่คอมเมนต์มายืนยันหน่อยค่ะชอบแบบที่มีหลักฐานที่เห็นแล้วอ๋อเลยไม่ชอบอะไรที่มันต้องคิดต่อส่วนทางจ๊ะยังยืนยันนะคะจ๊ะพร้อมเจอทุกกรณี นอกจากนี้ทางด้านทีมงานผู้จ้างงานจ๊ะนงผณีและตั๊กแตนชลดาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าเหตุการณ์วันที่แปดเมษายนที่ทำให้มีประเด็นในตอนนี้ระหว่างน้องจ๊ะกับน้องตั๊กแตนทุกอย่างเป็นความผิดของพี่ที่ประสานงานไม่เคลียร์ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พี่ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวค่ะและต้องขอโทษน้องตั๊กแตนกับน้องจ๊ะอีกครั้งนะคะทั้งนี้อย่างไรก็ตามตั๊กแตนชลดาได้ออกมาโพสต์ขอโทษเอมวิทวัสด้วยข้อความที่ว่าเมื่อคืนแตนแทบไม่ได้นอนเลยกดย้อนดูไลฟ์สดของตัวเองอ่านความคิดเห็นของแฟนคลับรวมถึงคนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์แล้วแตนก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองมากมันก็จริงอย่างที่คนเขาว่าแหละแตนใช้อารมณ์มากจนเกินไปวันนี้แตนเลยอยากออกมาขอโทษเอมที่ไปคิดเองว่าน้องด่าแตนทั้งๆที่ถ้ามีปัญหาก็ควรจะถามน้องตรงๆแตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าเอมร้องไห้ แตนเพิ่งรู้ว่าเอมเป็นแฟนเพลงแตนและร้องเพลงแตนบ่อยๆเรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โตถ้าแตนเลือกที่จะลดอารมณ์ตัวเองและโทรคุยตรงๆตั้งแต่แรกแตนย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้แต่แตนจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตวันนี้แตนได้โทรคุยและขอโทษเอมเป็นการส่วนตัวแล้วน้องน่ารักมากรับฟังและเข้าใจแตนทุกอย่างแตนจึงอยากจะขอโทษเอมและขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะจากใจตั๊กแตนชลดาซึ่งงานนี้ชาวเน็ตจำนวนมากก็ต่างสงสัยว่าไม่ขอโทษจ๊ะเลยหรืออย่างไรเอาละครับยังไงก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วปมทะเลาะจ๊ะตั๊กแตนจะจบลงจริงๆหรือไม่
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ